เปรม
ร้อน
เปรมวันนี้มึงมาทำอะไร
ปะยาง ปะยาง
ยางเป็นไร
ฮะ
ยางเป็นไร
มันคงหิวมันแดกน็อตเข้าไปอ่ะตัวหนึ่ง
จริงเหรอ ไหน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 
ไหนวะ
อยู่ไหนอยู่ไหนมึงหมุนดิ หมุนลงมา
นี่
ไอ้เหี้ย ไปทำอีท่าไหน
ไม่รู้
แล้วมึงเป็นกี่วันเนี่ย
เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง
อีกเหรอ
เออเพิ่งจะเห็นเมื่อวาน
โคตรเหี้ยเลยสัตว์เลยมาปะกันดีกว่า อ๋อลืม
เลย
อินโทร เฮ้ยมึงมีรูปปะ
รูปอะไร
รูปที่อยู่เนี่ย
รูปอะไรอะ
มึงถ่ายไว้ปะล่ะ
ถ่ายไว้
เออไว้ทำปก เอาหมุนก่อนหมุนเอาหมุน โอ้ย
โอ้โห แม่เย็ดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วน็อตยาวด้วยไอ้สัตว์ อุ้ยฟีดละฟีดละฟีดละ เต็มเอาไว้ที่ดีกว่า
เอาที่เหรอ
เอาไว้ที่ดีกว่าอุดลมไว้ก่อนอุดลมไว้ก่อนอุดลมไว้ก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะเปรม วุ่นวายชิบหายเลยสัตว์เลย แกะ อย่ามาแทงหมอนเราจะมาแทงยางรถกัน
แทงหนอนแทงหมอนทำไมหรอ
เดี๋ยว เปรม
อะไร
กูลืมวิธี
ลืมวิธี
เปิด YouTube ดูแป๊บนึงดิ
ไอ้เหี้ยมันก็เอานี่ออกก่อนแล้วก็เอาเนี่ยควงเข้าไป
เออควงเข้าไปกูรู้แล้วเอาไอ้เนี่ยเสียบกับไอ้นี่แล้วก็แทงเข้าไปใช่ป่ะ
แล้วก็แทงเข้าไป
เออแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันคืออะไรวะ
ต้อง ไอ้เหี้ยเนี่ยคือกาวเว้ยพอเอาไอ้เหี้ยเนี่ยใส่ไอ้เหี้ยนี่ใช่ปะแล้วทากาวให้ทั่วๆทาให้ชุ่มเลยอ่ะแล้วก็แทงเข้าไป
เออ อ๋อ อ๋อ เฮ้ยทำไมมึงดูมีความรู้จังวะ
กูหาทำการบ้านเมื่อคืน
อ๋อมึงไปดูมาเมื่อคืน
กูดูมาเมื่อคืน
โอเคมาทำกันไอ้เหี้ยไอ้มึงถือเลย
อ่ะกูถือก็ได้เหี้ย
เอามึงถือไปเลย เอาตัวไหนตัวนี้เหรอ
บอก
ตัวนี้เหรอ
เอานี่ท่วงเข้าไปก่อน
เอออันนี้รู้
ท่วงโอ้ย
แม่งตัวเบลเลอร์เลย โอ้ร้อนก็ร้อน โอ้ อ่ะ
อุ้ย
อี ไม่เคยโว้ย
แล้วบอกทำเป็น แล้วมึงบอกทำเป็นไอ้เหี้ยมึงโกหกก
อ่ะเสูร็จแล้วโอ้โหแล้วดูน็อตดิ อ่ะนี่นิ้วโอ้โหแม่งนิ้วชี้กูอ่ะ
ขอถ่ายหน่อย
อ่ะเฮียดูให้กล้องดู
สนิมแดกด้วยเวน
นิ้วชี้อ่ะนิ้วชี้กูหนึ่งข้อไอ้เหี้ยแล้วนิ้วกูไม่ได้นิ้วเล็กอะแม่งเกือบ5 เซนเลยมั้งเนี่ย 4-5 เซนอะขั้นตอนต่อไป
มันเหนียวเหนียวปะ
โอ้โหเหนียวจัดเลยเป็นหัวนี้ดีกว่าแม่งมีตั้งหลายหัวเนี่ยหัวบาน
เอาหัวที่มันใหญ่ๆหน่อย
ได้แล้ว
แล้วก็ เอาไอ้ควงสว่านออกมา
แล้วมึงต้องทากาวก่อน
ทากาวก่อนทาชุ่มๆเลยนะที่กูดูมา
จริงเหรอ
ที่กูศึกษามา
พอเผื่อวันอันอื่นด้วยนะ
อุ้ยเหี้ยทะเบียนกู ลาม ลาม
โอ้
กูยังกูแม่เย็ดเหี้ย
ยัง อุ้ยเคี้ยวแม่งแน่นมาก นี่ขนาดกูแทงเยอะนะ เปรมเอารถลงดิ
ฮะ
มึงวางกล้องก่อนเอารถลงก่อน เอารถลงเอารถลง ถอยมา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 อีก ดึงแบบ เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย มา เกือบแล้วมึง
ตลมาตลกรรมรถกูแท้
เหี้ยอะไรเดี๋ยว มึงตั้งรถได้เลย
เต็มตรมตันนึงนะ
อะไร
น็อตตัวเท่าไหน
เป็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย
เหี้ย
มันจะแหลมอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว
ใบ มาเอาไอ้เหี้ยนี่ไปตัดกันดีกว่า สักพักเป็นรู
อ้าวเหี้ย
ช่วยกูถือหน่อย
เหลือเขาบอกว่าเหลือไว้หน่อยนึงอ่ะที่กูดูมาเขาบอกว่าจะเหลือต้องเหลือไว้หน่อยนึง
ฮะ คมนะเนี่ยไม่ใช่ไม่คม
ลมออกป่ะลมออกป่ะ
เนี่ยแหละ ไม่ออกไม่ออก เฮ้ย
รถมึงชนะทุกอย่างยกเว้น ตะปูและน็อต เหี้ยรถแม่ง
เปรม
ไหน รถมึงเป็นตัวประกันอยู่นะ
ไป
ไป
ปิดคลิปเถอะปิดคลิปเถอะบ๊ายบายครับทุกคน
Just like that.